สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันดีครับ วันที่ 3 สิงหา ต่อจากคลิปเมื่อเช้าครับ ช่วงไปสามหว่านปุ๋ยซ่อมเนาะครับ แล้วก็มาต่อที่นาหัวดงครับบัดนี้ นาหัวดง มาพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวหางครับ ข้าวหาง วัชพืชที่อันตรายแฮงครับ ตอนนี้อยู่ท่งเขตอำเภอรัตนะนี่ครับ เต็มเลยครับ บ่มีวิธีปราบเลยครับตอนนี้ ตอนนี้มันลงมาฮอดทางหัวดงแล้วครับนี่ เขียวๆ อยู่ในหลอกคลองนี่แม่นเบิดเลยครับนี่ ตอนนี้มันออกฮวงแล้วครับ ถอกแล้วครับนี่ ตัวนี้เป็นข้าวหางแดงครับ ข้าวนก บ้านเฮา แถวบ้านเอิ้นแต่ข้าวนก ข้าวนกครับ มันเป็นข้าวหางเลย เขาเอิ้นข้าวหาง ข้าวหางแดงครับ ตัวนี้ มันจะเป็นพันธุ์หางแดง พุ้นครับ ยาวลงไปพุ้นเลยครับ ในคลอง มีมาโดนแล้วล่ะครับ แต่ว่ามันบ่เข้าไปในงานนาดอกครับ มันอยู่อันนี้คนละส่วน แต่ว่าเข้าไปก็ต้องรีบกำจัดออกครับ มันจะไปปนเขาครับ นี่ครับ หลายกอ มีแต่แตกกอใหญ่ๆ เลยครับ ข้าวหางแดง วัชพืชที่น่ากลัว ตอนนี้ท่งเขตอำเภอรัตนะนะครับ ยามออกพรรษานะครับ ขาวเต็มเลยครับ แล้วก็แนมไกลๆ ก็สิมีสีแดงให้เห็นนำครับ สีชมพู เป็นหางขาวกับหางแดง อันนี้แห้ว หม่องนี้เป็นแห้วที่ผมลกมาจากนาผมนะครับ มาโยนไว้ ให้มันเป็นหม่องอยู่หม่องเซาของปลานะครับ ยามมันมีปลาขึ้นมา บรรยากาศนาหัวดงครับ ผบ.มาลกหญ้า มาเอาหญ้าตั้งแต่เช้าแล้วครับ ให้ผมไปหว่านซ่อมปุ๋ยแล้วก็เพิ่นก็มาทางนี้ครับ ก็เลยได้ตามออกมา แล้วก็เอาเครื่องตัดหญ้าออกมานำครับ มาตัดหญ้าให้งัว นี่ครับ หน้างานแรกครับ ใส่ปุ๋ยได้ 2 สัปดาห์แล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นปุ๋ยยูเรียเพียวมั้งครับเนี่ย ผบ. เป็นคนหว่าน แตกกอดีครับนี่ กอบักใหญ่เลย ข้าวนี่จะแตกกอดีนะครับ แต่ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงในปริมาณที่พอเหมาะ หรือบ่ซั้นก็คือต้องปล่อยให้แห้งนิดนึงครับ ให้น้ำแห้งเลยมันแตกกอดี ถ้าหม่องใดน้ำท่วมตลอดนี่จะบ่ค่อยแตกกอ หม่องนี้จะเป็นโรคตัวนี้ โรคใบไหม้ครับ ต้องหายามาฉีดแล้วนะครับเนี่ย นี่หม่องสูงๆ นี่ครับ คือสิบ่เห็นดอกครับ แนมไกลๆ นี่มันจะเป็นใบใหม่ๆ ครับ เห็นบ่ครับนี่ ใบออกแดงๆ ใหม่ๆ ครับนี่ งามอยู่ครับ ใส่ปุ๋ยได้ 2 สัปดาห์แล้วครับ ตัวมื้อเช้านี่ใส่ได้สัปดาห์เดียว ได้อาทิตย์เดียว ตัวนี้ได้ 2 อาทิตย์ สิมาตัดหญ้าหม่องนี้นะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ตัดหม่องนี้แล้วครับ ฮอยตัดไปอยู่นี่ พุ้น ผบ. ลงอยู่กลางนาพุ้นครับ หญ้ามันเริ่มแก่แล้วครับ หญ้าหวาย มันออกดอกขาวแล้ว มันเริ่มแก่แล้ว มันก็สิกินบ่ทันติงัว ก็สิมาเล็งเอาทางพี้แล้วครับบัดนี้ พุ้นละเป็นเดือนพุ้นละครับ จั่งสิสุดพุ้น สุดโพนกระเดาพุ้น โพนกกตาล โพนกระเดา งานสุดท้าย น่าจะเป็นเดือนมั้งครับ เพราะว่าสิได้มาเอาแค่อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อแค่นั้นเอง น่าจะ 3-4 สัปดาห์นู่นแหละครับ ถึงจะเบิด วันนี้คันแททางข้างอีกนี่ครับ คันแททางข้างอีก ก็ต้องเอาคือกัน ในฝั่งนาเจ้าของนะครับ คันน้ำแก่งขึ้นมานี่บ่เหลือเด้อครับ เขาเจ้ามาหาลัก บ่มีการขอเด้อครับ เพราะว่ามันบ่มีเฟือง บ่มีหญ้าให้งัวแล้ว เขาก็ต้องมาเอาทางหัวดงเนี่ยครับ ไป ยายกับตาเพิ่นก็มาเบิ่งข้าวเพิ่นอยู่ครับ เข้าไปเมื่อกี้นี่ครับ เพิ่นไปหากินข้าวเที่ยง เพิ่นก็เอาปุ๋ยมาเสริมนำ หม่องใดเพิ่นหว่านบ่ถืก ก็ออกเหลืองๆ เป็นด่างๆ คือกันนะครับนะ เราใส่ปุ๋ยแบบน้อยนำนะครับ เราหว่านแต่หม่องใดเราอยากหว่าน อีกอย่างก็คือมันเป็นจำนวนนำเงินนำแน่ล่ะครับ ซื้อเงินซื้อปุ๋ยบ่มีก็ต้องใส่ตามยถากรรมของเจ้าของ หรือว่าตามทุนทรัพย์ของเจ้าของ บ่แม่นว่าบ่อยากใส่ดอก เพิ่นก็อยากใส่เบิดซุคนนะครับ ขึ้นอยู่กับต้นทุนนำเนาะ พ่อใหญ่อยู่เถียงนาครับ มื้อนี้บ่ได้มาเลยครับ ปกติสิเห็นเพิ่นมานั่งเล่นอยู่เถียงนาเบิดมื้อเบิดเว็น หิวข้าวเพิ่นจั่งเข้าไปเฮือน มื้อนี้บ่เห็นเลยมื้อนี้ เดี๋ยวขออนุญาตตัดหญ้าต่อกันครับ เดี๋ยวตัดแล้วก็จั่งมาสรุปในคลิปเดียวกันนี่แหละครับ จั่งสิมารีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ลงมือตัดหญ้าก่อน มื้อนี้เงียบแฮงครับ หัวดง บ่มีเสียงเอิ้นกันเลย สัปดาห์ที่แล้วกับอาทิตย์ก่อนๆ นะครับ อาทิตย์ที่แล้วนี่ยังได้มีเสียงแหน่อยู่ครับ ตอนนี้เงียบกริบเลย น่าจะบ่ค่อยมีเห็ดออกมั้ง หรือเขาไปดงอื่นกันก็บ่จัก คนที่เขาหาประจำ ฟากพุ้นไปก็ปั่นนาครับ รถติดหล่มก็ได้ไปเอารถมาดึงกันครับ เขาเฮ็ดนาปังครับ พอเขาเฮ็ดนาปังแล้ว บัดนี้เขาก็มาปั่นเฟืองไว้ ปั่นเฟืองไว้แล้วก็สิ น่าจะหว่านตมนะครับ บัดนี้รถติดหล่มก็ได้ยินแต่เสียงรถลากกันอยู่หึ่งๆ อยู่ครับ พวกนาเลาะกุดนะ เขาเจ้าเฮ็ดสองเทื่อเด้อครับ มันมีน้ำ เขาหว่านข้าว 61 ไปรอบหนึ่งแล้ว ได้เกี่ยวไปบางอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์ก่อนนะครับ บัดนี้เขาก็หมักเฟืองไว้อาทิตย์หนึ่ง บัดนี้อาทิตย์นี้นะก็เริ่มหว่านกันแล้วครับ ก็ใส่ข้าวเป็น กข 15 นะครับ มันก็จะไปเกี่ยวทันกันอยู่ประมาณช่วงเดือน ประมาณต้นๆ เดือนธันวา ประมาณปลายๆ เดือนพฤศจิกาครับ ก็บ่ไล่ บ่หนีกันจากข้าวที่หว่านเดือนพฤษภาดอกครับ เขาเจ้าได้เปรียบอย่างแฮง เขามีน้ำครับ หว่านตั้งแต่เดือนเมษาครับ แล้วก็สูบน้ำใส่ มันก็เพิ่งมาเกี่ยวหว่างปลายๆ เดือนครับ เมื่อกี้นี่ กลางๆ เดือนมาหาปลายเดือนครับ เร่งเกี่ยวกัน ซุมื้อนี้ก็ยังเกี่ยวกันอยู่ครับ พวกเขาเจ้าที่หว่านช้าเนี่ยจักหน่อยก็ยังเห็นรถขนข้าวมาขายอยู่ครับ ขายโรงสีนี่แหละครับ โรงรับซื้อข้าวอยู่บ้านนี่แหละครับ หม่องนี่แหละขาวๆ หม่องเคยซื้อเอาไปขายประจำนี่ แถวบ้านเขาเอาไปขายประจำ ได้โลจักบาทวะซุมื้อนี่ 7-8 บาทนี่มั้งครับ เพราะว่าตลาดกลางภาคกลางยัง 10 บาทเอง บ้านเฮาก็บ่น่าจะเกิน 9 บาทแล้วครับ ครับ เดี๋ยวตัดหญ้าแล้วก่อนครับ จั่งค่อยสิมารีวิวต่อนะครับ ครับ มาสรุปผลงานตัดหญ้าครับพี่น้อง ตัดหญ้าได้ประมาณ น่าจะประมาณ 7-8 เมตรนี่แหละครับเนี่ย เต็มรถพอดี ล้นพอแล้วครับ ตัดก็บ่เบิดดีแล้วครับ หญ้ามันหนาแฮง เบิ่งครับพี่น้อง กำลังได้จากคลองเข้ามาเนี่ยบ่น่าจะถึง 20 เมตรแล้วครับนี่ ได้สองรอบแล้ว เบิ่งความหนาของหญ้าหวาย กำลังแก่ ต้องมาเร่งเอาให้มันทันครับ บ่ทันก็ต้องตัดไปจั่งซี้แหละครับ งัวมันกินดีครับ กำลังพอดีพอดีเลยล่ะนี่ ออกดอกแล้ว ย่างเข้าไปก็ต้องระวังงูเงี้ยว หนาแฮง ถืกฝนว่าแม่นขึ้นปึ๊ดๆๆๆเลย โอ้ พ่อใหญ่เพิ่นเกี่ยวหญ้าเกี่ยวมือครับ เพิ่นใส่จักรยานเพิ่น ขาประจำแล้วครับ ลาวสิหาเล็มแต่หญ้างามๆ ให้งัวลาว เฒ่าแล้วเด้ครับ 60 กว่าปีแล้ว รถมอไซค์พ่วงเพิ่นก็มี แต่เพิ่นบ่ค่อยเอามา งงคือกันครับ ลาวบ่มีลูกนำเลยครับ ลาวอยู่แต่กับตายายสองคน ทรหดแฮงเลยพ่อใหญ่นี่ครับ ลาวไปตะเลิดตะเลย เกี่ยวกับหญ้านี่เกี่ยวได้สุดยอดแฮง <laughs> บ่ไหวโยนละ <laughs> หนักเตี้ย นี่ครับ ขณะนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วครับ สิได้เมือเฮือนไปหากินข้าวเว็น หลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตั้งแต่เช้ามาจนฮอดเที่ยง ตะเว็นเพล ตะเว็นบ่ายก็บ่ทันได้กินข้าวอยู่ครับ สิเข้าไปกินข้าวครับบัดนี้ พักผ่อนสักนิดนึง ยามแลงก็ออกเลาะหม่องอื่นต่อครับ ภารกิจอื่นก็มีมาเรื่อยๆ มักแฮงครับ หลกหญ้านี่ ถนัดคักเลยครับ หลกเบิดมื้อก็ได้ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง เป็นกำลังใจให้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมือเฮือนหาพักผ่อนกินข้าวกันครับ